ลมอ่ะ
ทั้งนี้มันเหนียวเหนียวอยู่ดอกแต่เหนียวอยู่ดอกเพราะมันเป็นผ้าหนังไก่
มีแบบเดียวเลยเนี่ย
มีเป็นผ้าร่มมั้งผ้าร่มก็มี
โอ้ยผ้าร่มฉันไม่เอามาทำอะไรดอก
ผ้าร่มมันขึ้นแต่ว่าร่มหนาเด้
โดนลมก็ขาด
แต่ว่าร่มหนานี่มันยาวนี่ร่มแนวหนา ผ้าร่มได้ แพงกว่ามันแพงกว่านี้เด้มัน3 คูณ 4ครับอันนี้แหละผ้าร่มนั่น
นี่มันจะคุมมิดนี้ของ
คุ้ม
วิกอัพมันมีดเนี่ย
ปิกอัพ
คอกใหญ่
คอกใหญ่ก็เอารุ่นนี้ดิอันนี้ดินี่ผืนนี่ถ้าคอกใหญ่
นี่มันต้อง 3 คูณ 4อ่ะ
ต้องผืนนี่อันนี้นี่คอกใหญ่ต้องเอานี่ นี่
เอ็งซื้อมากับ3 คูณ 4ไม่ใช่นี่นาย
อะไรนะ
ที่เอ็งซื้อพาตินอะ3 คูณ 4นะ
4 5
คอกใหญ่
4 5เลยนี่
4 5ดิ
นี่อันนี้ นี่
นี่อะไรเนี่ย
ได้ไหม อันนี้ยาว
พูดนี่มันใหญ่โพด
นี่ได้ไหม
โอ้นี่แต่มันยังที่คุ้มค่ายได้ของ
ผมลงขวงลงเอาลงขวงลงน่ะเอาลงขวงลงไปต่อสามยาว
ใช่อันนี้คุ้มไม่ถึงหรอกอันนี้ไม่ถึงค่ายหรอกนี่
อันนี้อะไรแล้ว
อันนี้ได้แค่ตัวรถมั้ง
นี่หนาดีเลย หนาดีอันนี้มันทาลมได้มันเนี่ยหนาอยู่หรอก หนาดีอันนี้ทาลมได้อยู่
นี่แล้วแตก
ลองคุมนี่เดี๋ยวหมวย
แตก
ลองคุมนี่เดี๋ยว <laughs> ลองคุมรถ
ลูกของรถเองน่ะ
เนี่ยลองคุมเลย
มันแตกมันผ่านรถเพราะว่าที่เคยซื้อ
รถแต่นะครับเพราะอันนี้รุ่นใหม่เขา อันนี้เขาเครื่องสีเลย
เขาให้ลองคุมได้ไหมล่ะ
ถ้ารุ่นก่อนมันจะแข็งแตก
แล้วเองคุ้มไอ้นั่นน่ะไอ้กระบะ
นี่มันนุ่ม รุ่นมาใหม่ทำมาใหม่
อันเดี๋ยวนี่มันก็สูงเนี่ยลองคุมน่าจะรู้เรื่องนะ
ถ้ามีแผลแตกอีกนะ หลังพาราม มันอ่อนนะมันนุ่ม
แต่ว่าเขาให้ลองมาแค่นั้นน่ะ
ก็ได้หลายปีแล้วกันหลายปีดีกว่ามูซิทาวาซิชิมาถ้าก่อนมันแตกหินเนี่ยที่ว่า
เออแต่ปุ๋ยมาเลยคนวันเดี๋ยวไปวันเห็นเก็บทำเสาไฟ
เอาเดี๋ยวจะขายผมทุนไหนพื้นนี่
อันนั้นน่ะเร่งคนไปซื้อ
3 คูณ 5 นี่พื้นอะไร
นี่ไม่ได้วัน
ก็ขาย1,200อันนี้ให้850ครับ
พี่หมวย
อันนี้พ่อ
อีก
ไหน
ชอบเมื่อกี้ชอบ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 
แต่พ่อจุยแล้ว 850มันจะใหญ่ที่มัน
อีก ชอบชอบชอบ
ไม่ดีเดียวสนรับประกันได้นี่ไม่เจียงแล้วครับ
ไม่เพียงแน่นอน
เราไหวกันไหนเว้ย
เทน้ำดูเลยครับ
ที่
ทำไมรวงนี่มันแคบ
อยู่นู่นพอ
ถ้าทำใหญ่มันแพงอีกก็มาขายไม่ได้ใหญ่หลายก็พันไม่ได้
จะเอาให้พ่อมึง
ของมันแคบรวงนี่มัน
แต่มี 3 เมตร 50
เดี๋ยวไปกินจะพาย
ปิดขางไม่ได้ได้นี่นาย
นี่มัน4 เมตรเลย
มัน4 เมตรแต่รวงยาวเด็แต่รวงกว้างเท่าไหร่นี่
ถ้าแกเอาสองผืนนั่นพอดีไปจะเสียกันเด้อ
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ
โอ้ แกนี่ทำให้ฉันยุ่งยากจะไปหยิบอีก
อันนี้คุมได้อยู่ นี่มัน3 คูณ 5
นี่นะ 3 คูณ 5 พอดี
ช่องพี่หมวยนะคะวันนี้
นี่นะ สองผืนจะให้1,200กันเลย
คือ
เห็นหลายๆคนบ่นคิดถึงพี่หมวยนะคะ
1,200 หรือ2,200ขาย
โอ้ย
พี่หมวยกำลังวุ่นวายกับการเลือก
ที่ไม่ได้ทำไปเพราะทำแบบ
ผ้าเต็นอยู่นะคะ
เอาคู่ผมให้1,200กันเลย
ก็ซื้อคุ้มโรงสีเนี่ยมันอะไร
อันนี้ความกว้างเท่าไรความยาว4
พวก
เมตรเรากว้างเท่าไร
3ครับ
กว้าง3
3 คูณ 5นี่น่ะ
3 คูณ 5
สองผืนนี่นะ1,200
เนี่ย
นะ
สองผืนนี่นะ 1,200ไหนดูเลยดูผืนนึงดู
จ้าผมให้ 2,200 ผมให้1,200 เขาเลย
พื้นนี่มันน้อย
พื้นนี่มันน้อย
เอาค่าให้ อันนี้หายใหญ่นะกันแล้ว1,200สองผืนเลย เออยากเขาหรออันนี้พ่อ
แพง
อันกูซื้อ
มันพ่อ
แค่800นั่นนะ
เดี๋ยวพันเดี๋ยว 1,800นี่
เท่าสามเท่ากับสามผืนนี่อันน่ะคุ้มลงแก็บอยู่น่ะ
ผืนใหญ่ แกพูดถึงแปดผืนใหญ่คุมลงรถ
แต่ก่อน
แต่ก่อนไหนซื้อวาง2 ปี
เอาที่กี่มา
พี่หมวยใส่ชุด
วันนี้ก็พออยู่แล้วครับ
สีสันสดใสจังเลย <laughs> สีสันสดใสค่ะพี่หมวย
ก็นั่นน่ะมีสีอยู่น่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็พยังแนวเดียวกันมีหูมากขึ้นกันเนี่ยรอมผืนใหญ่
มันจะสวยแล้ว
คุ้มลุงเก็บน่ะ
กำลังเลือกซื้อผ้าเต็นอยู่นะคะ เขาเรียกผ้าเต็นหรือเรียกอะไร
รู้ตรงนี้
เฮ้ยไปเอาไอ้ปองนี่นะปะ
เขาปั๊มไม่ใช่นะเขาปั๊มเฉยๆ
เรียกผ้าเต็น
มันก็ทะลุ
เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้
รู้เฉยๆแล้วรู้เข็มตัดเวลาเขาหยิบ
อันน้อยสิบน่ะ
นะ
อันน้อยสิบนี่
ก็พ่อเนี่ยนะครับ
อันเอาหัว
ก็เดี๋ยวโอเค
นั่นน่ะ
ฉันให้สองผืนอันใหญ่ผืนนี่อร่อยผืนอ่ะ 1,200 อ่ะ
ที่ไปคิดราคาตรงนั้นไหน
เดี๋ยว
ผืนละ500
ราคาตรงถังไปทำเราขายไป
เพราะค่าน้ำมัน 500พอแล้วไหน
เดี๋ยวเกี่ยวเขาเลยจับใส่ไป
700 ไป โอ้ยเอาสองผืนนี่แหละฉันให้1,200เขาซื้อที่ไหน ไปซื้อที่เขานั่นอ๋อเขาเถียงกันดอกอันนี้ก็ถือว่าคนขายมีกำไรซื้อ ฉันบอกว่าออกก็
ติดเที่ยวไม่เช้าไปมาแต่สองเที่ยวแล้ว
ฉันก็ซื้อมาความยาวนั่นเดี๋ยว500
จ้ะ เถียงกันแล้วก็มันจะ
มันไม่เป็นไร
ให้มันกินมงผลนะ
คนขายคนละอย่างนะ
อันสีดำที่เขาของที่นั่นมันเป็นยาง
เดี๋ยวสองผืนนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ คุณพระสวัสดีค่ะ
เหลือเราไปเอา มันตามไม่เดียวกัน
คุณซัมซุงสวัสดีค่ะ
1,200 1,100ไป
แล้วข้าวมันก็
สองผืนนั่น
น้องหวานสวัสดีจ้า
เอา 700 สองผืนนั่นเลย
นี่มีตู้ไหม
700ก็ได้เอา
วันที่ 5
เป็นได้เหลือคือก็ไม่พอเนาะให้มันเหลือเราก็หยิบได้เพราะว่ามันผ่าเนื้อดีหยิบใส่กันก็ได้สามหกคูณ6คูณ
คุณซัมซุงสวัสดีจ้า
เป้ไปทำไมนาย
สาม หยิบใส่กันก็ได้
กินราคา
สามสาม
เราขายไป เดี๋ยว ไอ้น้ำมันบุก
6คูณ6เนี่ยแต่หยิบใส่กันเนาะ
เดี๋ยวโต๊ะไม่เดี๋ยวถึง
นี่แหละของอันนี้ของอันนี้ตกทุน500กว่าบาท ผมก็อยากเอาไปแล้วเอามาขายก็เลย
ผืนนี่ก็ผืนนั่นปลาพันหนึ่งน่ะ
จะได้ไหมล่ะ
ไหน
ผืนนี่ก็ผืนดำ
ก็ให้สักร้อยซะไปเอาน้ำใจสักร้อยซะเอาร้อยเดียว
นี่แต่ถ้าเปิดสวิตช์แรงเกินเดี๋ยว
เอา น้ำใจกันคือว่าคนบ่ยากกันเลยเอา
สวิตช์อันนี้มันล่างแล้ว
เหรียญผมนั่น
ก็ผืนนี่
จ้าเอาเลยเดี๋ยวมา
เนี่ยมันเป็นตัวนี้
มันขับเดินแล้วจะเอานี่ มันบ่เลยมันจะเอานี่
นี่นะ
อ่ะขอลองดูเลยขอซื้อแบบนี้ก่อน
ขับให้แกดังไหน
แต่ต้องหากันอยู่ดอกอันนี้เนื้อดีดอกมันย่องไปนี่ ประมาณ
ตังหายากที่ตายแหละแก
โอ้ยจะดูเห็นมาเห็นก็มาได้ออก
เดินหาป้ากันไหนจะบาทหรอก
บ่นบ่นเจ๊หมวยบ่นนะคะบ่น
คือว่า ฉันก็ เพิ่งออกอีกได้น่ะเพิ่งออกขายเด้ ไป วางเหรียญก่อนโอ้ยจะไปได้เงินเลยอีกเรื่องนี้ก็ให้เงินมาเยียวยาพอเยียวยาจำนำไปหมดแล้วเขากินหมดแล้วจำนำไว้
พ่อจะไปฉีดเองเหรอ
เขาไปกินหมด
ฉีดเองเลย เคมีนะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ชีวภาพนะ
ถามไว้แล้ว ไอ้ ให้ไปเอาไอ้คนหว่านปุ๋ยคนหว่านปุ๋ยมันก็ไปทำไฟซะ แล้วเมื่อเช้าบอกคนหว่านปุ๋ยนั่งรอ
บอกไปเดินไปบอกแกให้แกรอเขา
ไม่ดีทำได้มาใหม่
วันเดียวไม่เป็นไรหรอก
ๆแค่ตรงเลย ไป
บอกหนูบอก
เอาร้อยเดี๋ยว
พันหนึ่งไม่อะไรพันไม่เอาหรอกฮะ
แต่ใบนะจักร้อยนะ ใบขาดมันจักร้อย
โอ้แก
จะ 50 บาทก็ดี
นี่ก็ได้จ้ะ
พันนึงเดี๋ยวที่หลังจะเอาอีก
เดี๋ยวจักร้อยพอนะครับเอาหมานเลยเอา
เอาหมานก่อนหมานก่อน
ประเดิมให้แกทั้งสอง
เฮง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  ตามความบอกหลานเนาะ
เคาะใหญ่เลย
เสียนี่
ประเดงเฮงเฮงเคาะใหญ่เลย
เห็นออกข่าวเลยเนาะฉันเปิดดูเห็น ว่าน้ำท่วมบ่อปลานี่
เออ
ต้องน้ำสองวันเนาะวันนั้นบอกกันนั่งเอา
เออ
สนุกเหม็นน้ำท่วมบ่อปลา อันนี้แหละเนาะตรงนี้แหละตลอดนี่เนาะ
อืม
จ้าตามท่วม บ้าน
เพราะ
บ้านฉันก็ท่วมท่วมไปในบ้านไหลไปในบ้าน
บ้านไปที่ไหน
ของพาน
โอ้
เขาบ้านหนึ่งท่วมหลาย
มีอร่อย
ไหลเข้าบ้านถึงครับ
มีน้องมะฟางแซ่บ
ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณหลายๆรวยๆให้รวยๆ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขายปะเต็นทีหลังก็ขายลอตเตอรี่ดาแม่สองอย่างเลยไปตรงไหนก็
ขายได้มา
เนาะเออ
ขาย
ขาย
คือ
เดี๋ยวเรื่องที่ขายกันนะก็ว่าต้องไปรับเข้ามา
ลอตเตอรี่ดาสองอย่าง
ต้องเอามาหลายจ้ะ
อืม
3-4 หมื่น 50,000
ขายปะเต็นดาแล้วขายลอตเตอรี่ดาไปคุยเรื่องหวยไปซื้อ
เรียกว่าที่พูดถูกเลยเนาะไปว่าที่คน
นั่นแหละจริงๆ
อืม
อยากได้
มันไม่เสียเที่ยวสองอย่าง
เอาสักประมาณสัก 200 ใบ
มันต้องหากินหลายๆอย่าง
อืม
จะเอามาขายกลับเขาอีกก็ได้เยอะ
เดี๋ยวก็ขายนี่ได้
แกก็ไปตามบ้านอยู่แล้วเนาะขายลอตเตอรี่มันดีทุกวันนี้อะไรก็ขายดี
เออ ขายลอตเตอรี่ก็ได้อีก
เขาไม่ซื้อปะเต็นเขาซื้อลอตเตอรี่เขาไม่ซื้อลอตเตอรี่เขาซื้อปะเต็น
อืมความง่าย
เผื่อก็ซื้อสองอย่างอีก
เดี๋ยวรับต่อไม่รับต่อโคราชเลยรับต่อให้ซื้อได้
นั่นเด็
อืม
มันต้องลงอย่างน้อย 40,000
ถ้าแกไปตามบ้านนี่แกต้องขายลอตเตอรี่ดา
40,000 50,000เด้
อืม
มาทีละพันสองสักพันใบนี่พอแล้ว
ออกทุกวันนะขายได้ทุกวัน
คือบางทีเขาชอบเลขเนาะ10 ใบ20
อันนี้ไลฟ์สด
ทุกวันเนี่ยร้านส้มตำร้านขายอาหารตามสั่งก็ตั้งลอตเตอรี่วางขายพร้อมเลยกินข้าวดาดูเลขดาพร้อม
ใบก็มีเนาะ
อืม
เขา
ขายได้
บอกเองมาขายเขาพัฒนากันหรอวะ
โอ้ยเขาไม่ตัดหนากันแล้วเขาขายกันไหม
อืมตั้นไม่มีใครตัดหน้าใครดอกที่มาขายตัดหน้า
แต่ก่อนขายแต่คนพิการทุกวันนี้คนไม่พิการขายหมดแล้ว
แต่คนเมืองเลยมาขายแล้ว
นั่นเด็
จังหวัดมาขายผม
ขายเขียนไปไม่ตัด
แกเอาให้คุ้ม
หลานก็ขายด้วยหลานก็ขายอยู่บ้านเลย
หน้ากันเนาะ อืมตัดหน้ากันเนาะ
ขายทั้งเห็ด ขายทั้งเห็ดขายทั้งลอตเตอรี่
เขาไม่เรียกขายตัดหนาดอกทุกวันนี้ขายได้หมด
แต่ว่าขายสินค้าเข้าไปเลย
ต่างคนต่างขายเนาะ
ต่างคนต่างขาย
เดี๋ยวก็จะขายกันเนี่ยไปขายยาดาขายสมุนไพรดา
อืมเอาทุกอย่าง รถนึงไอ้มีได้หลายอย่าง
ลอตเตอรี่ขายดีที่สุด
เนาะแล้วขายลอตเตอรี่แล้ว
อืม
ปั๊บได้ปั๊บเขานี่ก็ยังน้อยกว่ามีแต่ร้อยเนาะ
นั่น
นั่นเลย
บ่มี20อัน
ไม่มีแล้ว
ร้อยดิ
แต่ร้อยครับ
ใครซื้อ 80ได้เด้อไม่ใครซื้อได้
สวัสดีค่ะ คุณวิทยาสวัสดีค่ะหายไปนานเลยพี่หมวย
บ่ได้ ร้อยแปด
สวัสดีค่ะ
น้องออกัสบอกว่ามาแล้วพี่หมวยหนูรอตั้งนาน ก็ไม่นานนะคะแค่5-6 เดือนเองค่ะที่พี่หมวยหายไป5-6 เดือน อันนี้มาซื้อผ้าเต็นนะคะ
น้ำท่วมกันไหม
น้ำท่วมกันไหมคะทุกคน
น้ำท่วมกันไหมตอนนี้ท่วมจนเบิดแล้ว
บ่อปลาออกหมดแล้ว
ไม่ท่วมแต่บ้าน ไม่ท่วมแต่ตัวบ้าน
ไม่ท่วมแต่ตัวบ้านแล้วถมสูงเนาะ
ถมสูงไว้
มองอื่นท่วมหมด
ไรนาพืชสวนท่วมเสียหายหมด
อืม
มันตกกะโหลกหมด
อืม
ที่ว่าแต่มันตกกะโหลกไรกล้วยยังตกกะโหลกเนาะ
อืม
กล้วยตกกะโหลกหมดเด็ทำบ่อ งวยลงบ่อหมดแล้วนะกล้วย มันน้อยอกน้อยใจ
ผมมันบอกปลาได้เห็นอยู่นี่
จ้ะข้างหลังบ้าน
ข้างหลัง
เห็นมาเห็นถ่ายรูปไปไม่เห็นเนาะถ่ายไปได้เนาะ
นั่นเด้ อ่า
ปีเขาถ่ายไป ต้องวันถ่ายไปแล้วมันเห็นเอ้าวัน บ้านนักร้องตัวว่ะ
อ่า
แต่ก่อนเห็นเขาเทาอยู่เดี๋ยวนี้เขาเทาอยู่แต่ก่อนแกไปขายตำสุ่มอยู่ว่าแต่ก่อนเนาะ
อืม
ก็นี่แหละแกว่าโอ้ยไปขายตำสุ่มก็ลูกสาวแล้วว่ะที่เทพเลยว่าแกว่าปีก่อนเนาะปีก่อนเนาะปีก่อนก็ปีกาย
อืม
ขายมูลกันตั้งนี้แหละหลัง มูลกันสามที่ มาคอยจะกัดเนาะว่ากล้าเข้ามาซะ บัตรลาลีก็เขียนไปกับตายแล้วเนาะ
คุณมานิดบอกหมวยหายไปนานเลย มีแต่คนบอก
คิดถึงเนี่ย คิดถึงเนี่ย
มีแต่คนคิดถึง มีแต่คนเขามาถามเองก็ถามเจ๋อะถามว่าใน YouTube นะ ทำไมหมวยเขาไม่ทำคลิปแล้วเหรอ หายไปไหนอะตอบดูวันนี้หายไปไหนตอบดู
คนตัดต่อเรียนเยอะ คนตัดต่อคลิปเรียนเยอะไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อให้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
ไปโชคดีจ้ะ
ก็ถ่ายไม่ต้องแบบตัดต่อเดถ่ายแบบนั่นเลย ถ่ายคลิปแบบไม่ต้องตัดต่อเด
ต้องทำโป๊กทำอะไรดา
ไม่ต้องทำโป๊กเด
สองคนพี่น้องเลย
ถ่ายแบบนั้นเลยเดสดๆเรียวๆถ่ายสดๆไปเลยเออ
<laughs> ไล่สดเลยเนี่ย
เรียวๆ ไหนคนตัดต่อคนนี้เนี่ย
<laughs> เรียนทั้งคู่เลยงานหนัก
งานนักอะไรว่าเรียนออนไลน์
เรียนออกจากบ้านไม่ได้เลยออนไลน์ ออนไลน์ออนไลน์
ทักทายทุกคนนะคะ คุณออกัสบอกว่าท่วมค่ะ ตอนนี้กำลังไปบริจาคน้ำดื่มกับอาหารแห้งที่ลพบุรี
โอ้ สุดยอด นี่แหละที่สังคมต้องการ
อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุนะคะ
โอ้เนาะอนุโมทนาสาธุดาเด้อ เองก็กำลังจะไปงานกันเลยจะไปงาน
โอเค เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปงานแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ